ก็จะมาสอนวิธีการตั้งเสียงซอ ตั้งเสียงซอกันตรึมซอด้วงซออู้ซอกันตรึมหรือสลอวิธีการตั้งเสียงจะไม่เหมือนกันซอกันตรึมเนี่ยเขาจะตั้งคู่สี่คู่สี่ก็คือเรมีฟาซอนสายในเนี่ยเป็นโน้ตตัวเรสายข้างนอกนี่คือโน้ตตัวซอนสายใน ก็คือสายที่อยู่เข้าหาตัวเราเขาเรียกว่าสายทุ้มเห็นไหมเราตั้งซอแบบนี้สายที่อยู่หาตัวเราเขาเรียกว่าสายข้างในคือสายทุ้ม ก็จะมีโน้ตสายข้างในก็จะมีโน้ตเรมีฟา เร มีฟา เร มีฟาสายข้างในส่วนสายข้างนอก ซอนก็จะมีโน้ตซอนลาทีโด เร ซอนลาทีโด เร ซอนลาทีโด เร สายในก็เร มีฟาสายนอกซอนลาทีโด เร สายในก็จะมีเรมีฟาถ้าเรากดนิ้วนางเข้าไปก็จะเป็นซอน เรมีฟาซอนแต่เขาไม่นิยมใช้เขาไม่นิยมใช้เพราะว่ามันจะไปซ้ำกับซอนข้างนอกเรมีฟาซอนซอนลาทีโดเรเพราะว่าสายข้างนอกมันมีโน้ตตัวซอนอยู่แล้วเขาจึงไม่นิยมใช้เขาจึงใช้แค่เรมีฟาซอนลาทีโดเร นี่คือแค่ basic การตั้งเสียงแต่จริงๆเทคนิคมันมีโพรงนิ้ว มีกูร มันมีเทคนิคเยอะเอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ